ก็ไม่ค่อยยึดอ่ะเขา
ก็ไม่ให้จับไง
เออเขาไม่จับ
ไม่เห็นบอกเลยน่ะผมเคยเขาอ่ะ
บางคนจับแกว่ง
อืม
เนี่ยพอลูกมัน ดูแต่หัวมันเกลียดประมาณเนี่ย
องุ่น
เราขยายได้อีก
นะผมว่านะ
เนี่ยเดี๋ยวดูมาเดือนหน้านะ
โอ้ย
แป้งตาไปอีกนะ
ไว้ก็ตอนนั้นมาตรงเนี้ยต้นติดเดียวมีกี่เดือนนะดูนะมัน
มาเคียเต็ม
เออ สุดยอดเลยอ่ะอืม
ไม่อยากแล้วถ้า
ไวจริงๆอ่ะ
สมมติเราสนใจอ่ะไม่อยากเลยแหละ
เอ้ยมันปลูกแล้วเราก็ต้องสนใจอะ
ดีดีดีอย่างหนึ่งเรา
บางคน
มีผู้ที่ฝึกให้เราก็อยู่ใกล้ไง
ไอเนี่ย
แต่ต้องอาศัยเขาไง
เออเอ้ย เดี๋ยวเจ้านี่ก็ปรึกษา
บาง
เออไม่งั้นไม่ได้หรอก
ได้ ไอ้เรื่องการเกษตรและเรื่องหมออยู่
เออต้องให้คน
โอ้ย
หมอ
นี้
แน่นอน
หมอ
ต้องคนนี้ไปบอกไง
นะ
มันจะได้ผลแตกแขนงไปเยอะ
เออ
ไอ้ บางคนพอพูดปั๊บอ่ะพวกงูนก็ว่าโอ้ยบ้านเราไม่หนาว
ๆอืม
พูดไม่ได้
เออผมก็นึกว่ามันส่วนมากมันจะชอบฤดูหนาวแน่พวกเนี้ย แต่เรา
แต่ผมบอกตรงนะ องุ่นไม่ใช่พืชเมืองร้อนนะเอ้ยไม่ใช่พืชเมืองหนาวนะ
ครับ
ต่างประเทศเมืองหนาวทำลูกได้ปีรอบเดียวนะ
ว่านะ
องุ่นออกลูกสองรอบนะ
องุ่นน่ะ
ปีสองรอบนะ
อ๋อ
เออ
แต่ถ้าปล่อยแบบเนี้ยมันจะออกมาเรื่อยๆ แต่เราขายอ่ะเราจะได้เงินน้อย แต่เราถ้าบังคับมันบอกพ่อมันอ่ะเราได้เงินก่อน เนี่ยโรงเรือนเนี่ยเมื่อ3 ปีแล้วผมปลูกครั้งแล้วแต่ผม เลือกสายพันธุ์ผิด
อืม
10 ต้น10 สายพันธุ์
เวลาเราเอาลูกอะไรมันผลัดใบไหมครับหรือยังไงหรือใบจะมีตลอดมันจะมีใบอย่างนี้ตลอดโอเคครับถ้ามันผลัดใบแสดงว่ามันพร้อมที่จะตาย
มันไม่พัด ใบตลอด
<laughs> อะไรไง <laughs> มันจะอยู่แบบนี้เลย
ไม่ใช่ มันอยู่แบบนี้แหละ
ก็มีก็ดี
แต่เราเวลานั้นเรา
ครับ
สมมติกิ่งนี้ไหม กิ่งนี้เราจะเอาลูกไหม
ครับ
เรานับดูตามัน1 2 3 4 5 6 7เราก็ตัดจุ๊บ เอาใบอ้อยเกี่ยง
อ๋อ
อืม
พอมันแทงยอดมาปั๊บมันแทงดอกมาเลย แล้วเรามาขัดดอก
อ๋อก็ดูนั่นนั่นนั่น
เอาช่วงเจ็ดอย่างเงี้ย
ที่ปึ๊ดเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปเงี้ยใช่ไหมครับหมายถึงเนี้ย
นับ
เราอยากไปชองเห็นไหม
อ๋อ
แต่
เป็นข้อ
ของผมไม่นับไง
เนี่ย นี่ ทีนี้ตัดอย่างนี้ถ้าเอาก็ตัด มันถึงได้
ผมจะดูตามันตาที่สมบูรณ์อ่ะ
ครับ
ตาที่พร้อมให้ดอก
ครับอืม
มันจะตูมเหมือนดอกบัว
อืม
เนี่ยมันจะเนี่ยแบบเนี้ย
แต่ตูมนี้เราตัดตรงนั้นไหมครับตอนนี้ตัดช่วงนั้นไปไหมหรือยังไง
เราถ้าเรามันยาวมากอ่ะบางทีเราแค่เนี้ยผมยาวหนาวสั้นอ่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ให้มันมี
และไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้เราทิ้ง
ให้รากมันขึ้นมาเลี้ยงเนาะ ครับผม
เนี่ยถ้ายอดมันสูงนะผมก็มีวิธีเบรกนะ
อืมดี ครับ
ผมเบรกยอด
อ๋อ
เนี่ยที่ผู้ผ่ายมันแดงๆทดลองเบรกยอดเนี่ย
ครับต้องได้ศึกษาอีกนาน
เนี่ย
ดูว่าอย่างนี้ดีแล้วเรามีครูฝึกตรงนี้ <laughs> มีอาจารย์สอนด้วย <laughs> มันไม่ไกลยังไง ได้ผล
อยู่ไงครับเนี่ยอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เพราะว่าผมอยู่อุดร
อ๋อ
มา
อยู่ไกล
โอ้ทางอุดรทาง
เออ
หนองคายฝุ่ง
ครับครับครับ อุดรหนองคาย
อ่า อะไรวะอุดรหนองคาย
ขอนแก่นอุดรหนองคายเมืองเลย
บุรีรัมย์